สวัสดีค่ะ วันนี้มังงะเรื่อง Break Up Progress เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปล Alice มังงะสบายๆ ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้าไปให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย โอ้ย เมื่อคืนจำได้ลางๆว่าหญิงซีมาที่นี่ นี่พี่โทรมาทำไมตั้งแต่เช้าเนี่ย เมื่อคืนผมทำโอทีกว่าจะได้นอนก็ตีสองแล้ว และตอนนี้มันก็เพิ่งจะหกโมงเช้าเองนะ ถ้านอนพักผ่อนไม่เพียงพอ ผมจะต้องเหนื่อยตาย เหนื่อยตายอ่ะ พี่รู้จักหรือเปล่า ฉันให้โอกาสแกเรียบเรียงคำพูดมาอีกรอบ อรุณสวัสดิ์ครับเจ้านาย ไม่ทราบว่าเจ้านายมีอะไรให้ผมรับใช้หรือเปล่าครับ เมื่อคืนหลิงซีได้มาที่นี่หรือเปล่า ก็ใช่นะสิครับพี่เหิง ผมบอกเขาว่าพี่ดื่มหนัก กลัวพี่ปวดกระเพาะ และอาจจะมีเลือดออกได้ รบกวนให้เขามาช่วยดูแลพี่ที อืม เมื่อคืนนายคงเหนื่อยแย่เลยสินะ งั้นวันนี้ก็อยู่บ้านพักผ่อนไปก็แล้วกัน พี่เหิง ผมรักพี่ที่สุด การแข่งขันการออกแบบหยุนติงวันที่สอง หลังจากหมดเขตการส่งผลงาน เริ่มการโหวตคะแนนออนไลน์อย่างเป็นทางการ นักออกแบบดังๆหลายๆคน ส่วนใหญ่จะมีแฟนคลับอยู่แล้ว ก็เลยติดอันดับต้นๆของการโหวตไปก่อน ตอนที่ลู่อี้เว่ยออกรายการเสียงของคุณ ก็ได้ขอคะแนนโหวตให้กับเย่หลิงซีด้วยทุกครั้ง ทำให้ผู้คนรู้จักกับโปรเจกต์หยุนติงมากขึ้น และคะแนนโหวตของเย่หลิงซีก็ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง การแข่งขันออกแบบภายใน อันดับที่หนึ่งผู้ออกแบบเย่หลิงซี อันดับที่สิบหกผู้ออกแบบลินเอ๋อกัง ตือไม่เลิกจริงๆ คิดว่าจะมาพูดดีแค่สองสามคำ แล้วฉันจะยอมอภัยให้พวกคุณงั้นเหรอ รังเกียจฉันมากเลยเหรอ เสี่ยวเย่ กว่าจะได้เจอเธอไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ ในเมื่อประธานอู่ก็รู้ว่าฉันไม่อยากเจอ แล้วยังจะมาหาฉันอีกทำไม ช่วยรีบเก็บของของคุณ แล้วออกไปจากบ้านแม่ฉันซะ เสี่ยวเย่ อย่าพูดจาไม่น่าฟังแบบนี้สิ เราทำงานมาด้วยกันตั้งหลายปี มันก็ต้องมีเรื่องขัดแย้งกันบ้าง แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่เป็นศัตรูกันหรอกใช่ไหม ก่อนหน้านี้ที่ฉันทำให้เธอน้อยใจ ฉันก็เลยตั้งใจเอาของพวกนี้มาขอโทษแล้วไง เธอช่วยเห็นแก่บริษัท เห็นแก่คุณซูเวียได้หรือเปล่าล่ะ เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว คุณยังไม่ยอมให้มันจบไปง่ายๆอีกเหรอ ไม่ ไม่ใช่นะ ถ้าการแข่งขันจบแล้ว ฉันจะไล่ลินเอ๋อกังออกทันที และหากเธอยอมกลับไปทำงานที่หมิงเยี่ย ฉันจะแต่งตั้งให้เธอเป็นหัวหน้าแผนกออกแบบ และเพิ่มเงินเดือนให้อีกสองเท่า หลังจบการแข่งขันฮะ อูเจียคุณวางหมากไว้ได้สวยดีนี่ แต่ไอ้บริษัทที่เอาแต่ประโยชน์และถีบหัวคนส่งแบบนี้ฉันไม่มีทางงอกกลับไปอีกเด็ดขาด เออไม่ใช่แบบนั้นนะเธอเข้าใจเจตนาฉันผิดแล้วก็ในเมื่อผลงานถูกส่งออกไปแล้วฉันในฐานะเจ้าของบริษัทก็ต้องตัดสินอย่างเป็นกลางที่สุด เธอเองก็เป็นคนเก่าคนแก่ของบริษัทกว่าบริษัทจะเติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะเพราะมันคือหยาดเหงื่อของพี่สูเวียของเธอแล้วเธอจะทนเห็นมันพังพินาศต่อหน้าต่อตาได้เหรอ ความผิดของคนอื่นทำไมต้องให้ฉันทนแบกรับด้วยถ้าบริษัทมันจะพังมันก็พังเพราะมือของคุณเองนั่นแหละ เย่หลิงซีไม่ว่ายังไงเธอก็ไม่ยอมกลับมาใช่ไหม ฉันไม่ใช่คนโง่เชิญคุณเก็บของของคุณแล้วรีบออกไปซะ ซีซีนี่มันเรื่องอะไรกันในครั้งที่แล้วลูกบอกแม่แค่ลาออกไม่ได้บอกว่าบริษัทมันเห็นแก่ตัวเอางานลูกไปแล้วถีบหัวส่งนี่ ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรสักหน่อยนี่คะแม่ถ้าหนูจัดการเรียบร้อยแล้วค่อยคุยเรื่องนี้กันนะคะ แม่ก็อยากให้หนูลาออกแล้วไปทำงานกับเฟิงอยู่อยู่แล้วไม่ใช่หรอ มันเหมือนกันซะที่ไหนล่ะ ลูกคิดได้แล้วลาออกเองกับลาออกเพราะน้อยใจมันเหมือนกันตรงไหนตกลงลูกจะบอกหรือไม่บอก โอเคค่ะโอเคหนูบอกก็ได้ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะแม่ สรุปง่ายๆคืออูเจียต้องการใช้ชื่อเสียงจากการแข่งขันครั้งนี้ทำให้บริษัทโด่งดังและเป็นที่รู้จักมากขึ้น ถึงได้พยายามทำทุกวิถีทางให้หนูยอมกลับไป อี เขาทำถึงขนาดนี้แล้วยังกล้าแบกหน้ามาที่นี่อีกเหรอสองสามปีที่ผ่านมาที่หมิงเยี่ยเจริญก้าวหน้ามาถึงทุกวันนี้ได้ก็ล้วนมาจากงานออกแบบของลูกกับซูเวียทั้งนั้น ส่วนเขาน่ะเป็นแค่ประธานหัวโขนยังกล้าหลงตัวเองว่ามีความสามารถอีกอย่างนั้นเหรอ ค่ะแม่พูดถูกดังนั้นถ้าไม่อยากให้อูเจียมายุ่งวุ่นวายกับหนูอีกหนูตัดสินใจแล้วว่าจะไปคุยกับพี่ซูเวียตอนนี้เลย เดี๋ยวสิลูกทานข้าวก่อนแล้วค่อยไปก็ได้กับข้าวแม่ก็ซื้อมาแล้ว ไม่ทานแล้วค่ะแม่ช่วงนี้หนูไดเอทอยู่ หลิงซีมาได้ไงเข้ามานั่งข้างในก่อนสิ พี่ซูเวีย นะ ว้าวเป่าเป่าเรียกนาเป็นแล้วเหรอลูก ทักทายนะนะหน่อยสิจ๊ะ สวัสดีจ้าเป่าเป่าฮะ พูดมาเถอะเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรอเธอถึงได้มาหาฉันถึงที่บ้านเลย พี่ซูเวีย ที่จริง ฉันก็ไม่อยากจะรบกวนพี่เลยนะคะ แต่ในเมื่อเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว ฉันเลยคิดว่าไม่ควรปิดบังพี่อีกต่อไป บริษัทมีปัญหาเหรอ จะว่างั้นก็ได้ค่ะ ตั้งแต่พี่ออกมาเลี้ยงลูกอยู่บ้าน และประธานอู่มารับช่วงต่อ บริษัทก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้ละค่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่าประธานอู่ได้บอกพี่หรือยัง แต่ถึงยังไง ฉันก็ไม่กลับไปที่หมิงเย่อีกแล้วนะคะ ฉันต้องขอ หลิงซี เธอไม่ต้องขอโทษ มันไม่ใช่ความผิดของเธอเลย แต่หมิงเย่ต่างหากที่ต้องเป็นหนี้เธอ เธอตัดสินใจออกมาแล้วก็ดีแล้ว ส่วนเจียเหอ ก็จะเป็นบริษัทที่จะทำให้เธอเติบโตอย่างสวยงาม พี่ซูเวีย ฉันอยากขอบคุณพี่ที่เคยช่วยเหลือดูแลฉันอย่างดีมาตลอด เรื่องโปรเจกต์หยุนติง หากบริษัทหมิงเย่สามารถลบไฟล์และให้หลินเอ๋อกลับมาขอโทษฉันได้ ฉันก็จะไม่ติดใจเอาความ มันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วล่ะ อูเจียเลอะเทอะไปกันใหญ่แล้ว และฉันก็ไม่ยอมให้เธอต้องมาน้อยใจแบบนี้แน่นอน กระดาษไม่สามารถห่อไฟได้ ความลับของหมิงเย่ก็เช่นกัน พี่ซูเวีย ฉันขอพูดสิ่งที่ไม่ควรพูดสักหน่อยนะ จริงๆ แล้วปัจจุบันในโลกของเรามีอัตราการหย่าร้างเพิ่มขึ้นทุกปี พี่ไม่ควรวางมือจากบริษัท ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ ฮะ หลิงซี ฉันรู้ว่าเธอเป็นห่วงฉัน ก็คงมีแต่เธอนี่แหละ ที่กล้าพูดเรื่องพวกนี้กับฉัน หลิงซี เราไปบริษัทกันเถอะ ฉันจะให้พวกเขาอธิบายให้เธอฟังอย่างชัดเจน ตอนนี้ ใช่ ตอนนี้เลย หมิงเย่ดีไซน์ โอเจียอยู่ในห้องทำงานหรือเปล่า อยู่ค่ะ เย่หลิงซีลาออกไปแล้วไม่ใช่หรอ ทำไมถึงกลับมาอีกล่ะ แถมพาใครก็ไม่รู้มาด้วย ดูแก่ซะขนาดนั้น คงไม่ใช่แม่เขาหรอกใช่ไหม รู้สึกเหมือนจะมีละครสนุกๆให้ดูอีกแล้วล่ะ ห้องทำงานประธานอู ใคร อีกเดี๋ยวค่อยมาใหม่ ตอนนี้ยุ่งอยู่ อืม อ่ะ เสียงนี้มัน เสียงของถังหลูนี่ พี่ซูเวีย เออ ที่ ที่รัก คุณมาได้ไงครับเนี่ย ฮะ หลิงซี ปิดประตูหน่อย สารแล้ว เออประธานอูคะ ช่วยฉันด้วยสิคะ ประธาน ที่รัก ที่รักจ๋า ฟังผมอธิบายก่อนนะ ผมผิดไปแล้ว แต่นี่เป็นครั้งแรกจริงๆนะครับ คุณอย่าโกรธเลยนะที่รัก ฮะ โอ้ ที่รัก คุณใจเย็นๆก่อนนะ ใจเย็นๆก่อน ยังไม่รีบไสหัวออกไปอีก จะอยู่เป็นเสนียดจันไรอีกทำไม ฉัน เธอกลับบ้านไปก่อนนะ มาถึงขนาดนี้แล้วยังคิดจะปกป้องกิ๊กของตัวเองอีก โอ๊ย ผู้หญิงคนนี้ถูกไล่ออกแล้วรปภมาลากเธอออกไปซะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปห้ามผู้หญิงคนนี้เหยียบเข้ามาในบริษัทอีกเป็นอันขาด เอ๊ะ เธอมีสิทธิ์อะไรเธอไม่ใช่เจ้าของบริษัทนี้สักหน่อยแล้วมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันออกฮะ ก็สิทธิ์ที่บริษัทนี้เป็นสินสมรสของฉันกับอูเจียไงล่ะ นางบ้านี่ฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสามีเธอถึงได้นอกใจเธอแบบนี้เอ้ยปล่อยฉันนะ ไอ้บ้าอูเจียนายยังเป็นผู้ชายอยู่ไหมฮะไหนบอกว่าจะหย่ากับเขาไงล่ะแต่ตอนนี้กลับมายืนดูฉันถูกเมียแกรังแกแบบนี้น่ะเหรอ จริงเหรอ ที่รักผมสาบานได้ผมไม่เคยพูดจาแบบนั้นเลยนะวันนี้มันก็แค่ครั้งแรกของผมจริงๆต่อไปผมไม่กล้าทำอีกแล้ว หลินเอ๋อกังจางเทียนอี้พวกเธอใช้ผลงานของคนอื่นเข้าแข่งขันมีพฤติกรรมทุจริตหมิงเย่จะเก็บคนแบบนี้ไว้ไม่ได้พวกเธอก็ถูกไล่ออกเหมือนกัน เออ ประธานโซคะคุณฟังแต่เย่หลิงซีพูดแล้วมาตัดสินว่าฉันเอาผลงานเขามางั้นหรอคะ หลินเอ๋อกังที่เธอแอบเอาแบบของฉันไปน่ะมันไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งแรกและที่ฉันกล้าฟ้องเพราะฉันมีหลักฐานไงล่ะ เธอยังอยากจะแก้ตัวอะไรอีกไหมพูดออกมาสิฉันรอฟังอยู่ หีพวกเธอที่นี่มันมีอะไรให้ฉันเสียดายงั้นเหรอ บริษัทเฮงซวยอย่างหมิงเย่ฉันไม่อยากอยู่หรอกเว้ยไม่ต้องมาไล่ฉันก็ไปอยู่ดีเชอะ เออเออกัง เออที่รัก เราอยากกันเถอะ ก็จบไปแล้วนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจ Alice มังงะสบายๆนะคะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะเข้าไปสนับสนุนผู้แปลกันเยอะนะคะผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานนะคะหรือจะสนับสนุนผู้แปลตามรูปที่ขึ้นโชว์ด้านบนได้เลยนะคะ